กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันทัศนี บูรณุปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทย ได้รับมอบหมายจากสสครูมานิต สังพุ่ม เรื่องขอเสนอญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาผลกระทบต่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กรณีการยุบเลิกโรงเรียนขนาดเล็กกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ออกระเบียบเกี่ยวกับการควบรวม เลิกการศึกษาอัตราครู และผู้บริหารสถานศึกษา ให้โรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ยุบรวมไปโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งหากมีครูเกษียณก็จะไม่มี การบรรจุครูและผู้บริหาร ให้ผู้อำนวยการการสถานศึกษาขนาดเล็กที่มีอยู่หนึ่งคน ต้องดูแล สองถึงสาม โรงเรียน โรงเรียนที่ไม่มีนักเรียนต้องยุบเลิก การยุบเลิกโรงเรียนขนาดเล็ก เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ไม่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนอยู่ห่างไกล เกิดปัญหาเด็กนักเรียน ต้องเดินทางมาเรียนลำบาก เกิดปัญหาด้านการศึกษาและคุณภาพการศึกษา เนื่องจากการยุบชั้นเรียน และการไม่บรรจุครูผู้สอน และการไม่บรรจุแต่งตั้งผู้อำนวยการ สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนต่ำกว่า สี่สิบ คน บางคนต้องสอนเด็กควบคู่ไป ด้วยผู้บริหารโรงเรียนต้องรับภาระทั้งบริหารงานและการสอน ทำให้ครูรู้สึกเหนื่อยและท้อ ในทำนองเดียวกันกับครูผู้สอนต้องรับผิดชอบหลายชั้นเรียน ทำให้จัดการเรียนการสอนไม่ได้เต็มที่เต็มเวลาเท่าที่ควร ส่งผลให้ครูขาดขวัญกำลังใจ ส่งผลกระทบถึงคุณภาพการศึกษา มาตรฐานและจิตวิญญาณของความเป็นครู และทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนครูในบางวิชา จึงจำเป็นต้องให้ครูที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรมและเกิดความลักลั่น ถ้าครูไม่ได้รับการประเมินก็จะได้ไม่รับการบรรจุแต่งตั้งในระดับสูงขึ้น ซึ่งกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์สำคัญ และจำเป็นเร่งด่วนที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหา เพราะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงขอเสนอญัตติด่วนดังกล่าว เพื่อให้เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาผลกระทบต่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากรณี การยุบเลิกโรงเรียนขนาดเล็กตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ สี่สิบเอ็ด และข้อ สี่สิบสอง ต่อไป ขอแสดงความนับถือขอบคุณค่ะ